แต่ชื่อแสงเทียนขอบคุณเอ๋ย
มาเอง
ค่ายนี้
รับแต่งตั้งเป็นโปรโมเตอร์ป้ายแดงของราชดำเนินอยู่
โอ้โหเจอหมัดเข้าไปแล้วแม่ <laughs> คันหรือยังไงครับ โดนแล้ว ช่วยเสริมนะครับ
โอ้
เดี๋ยวศอกเลยของจะขึ้นครับ โอ้โห รถถัง
โอ้
โอ้โห ดูเสริมตัวเองเข้าไปด้วยครับมาดูครับให้โดนมากกว่านี้ยังไม่เป็นไรครับ
วันนี้รากแล้วครับ ในขณะเดียวกันวันนี้แสงเทียนก็เจอมวยประเภท ทรหดอดทนที่ประเภท รถถังนี่ไม้หน้าสามทุบลำบากเขาว่ากันอย่างนั้นครับ
ชื่อรถถังครับ
ครับช่องเจ็ดสี
ก็ดูแล้วเขาหนากว่านะครับฝั่งน้ำเงิน ดีแน่โอ้โห เอาแล้วครับ
ภาพสวยครับคุณชัยทัศน์เมื่อสักครู่นี้ฮะ
แม่พยะ
สวยงามมากครับ
เดี๋ยวดูช็อต
สอนสิงห์ ยกที่สองครับ
ยกแรกก็เริ่มเข้มข้นมีช็อตเด็ดให้ดูแล้วนะครับมีหลายช็อตที่ท่านต้องดูครับ
ขางเกี่ยวแล้วโต้เลยครับแล้วก็
แม่หัวใจหัวใจใช้ได้มาให้ดูดิครับโดนแล้วมัน
อืม
มันของขึ้นนะครับ
โอ้
อ่าอ่า
อย่าร้อง วันนี้
นะครับอย่าประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปครับเพราะว่าแสงเทียน
รูปร่างสมสัดส่วนครับ โอ้ดูครับแกจิ้มหมัดขวา
โอ้มีหมัด เอาอีกแล้วครับ ของขึ้น โดนเมื่อไหร่ของขึ้นทันทีครับ
ต้องต้องมีสติครับนักมวย สติต้องมีสติให้มั่นโหคือบ้าเลยเลยครับคุณชัยทัศน์
เนี่ยครับ
โอ้จะเอาอีกครับ
แม่
เหมือนก็จะปักลูกทอยฮะ
แม่รถ รถถังนี้ต้องหนังแอคชั่นครับประเทศชอบหนังแอคชั่น ไปนั้นกล้ามากนะครับพัทลุงคนโดนศอกอีกแล้ว มาโดนมาไซ
บริหารพละกำลังให้
แม่รถถังเข้าหลวมๆนี่ อาจจะแผลอืม ยกระดับความบู๊เดี๋ยวนี้แล้วครับ
ชมกันต่อครับยกที่สาม เกมยังเหมือนเดิมครับ รถถังบุกหนักขึ้นแล้วครับ เร่งเกี่ยวยกที่ผ่านมานั้นเอาแล้วชนแล้วครับ ของจริงแล้วครับรถถังยกนี้คุณชัยทัศน์
ลุยแหลก แต่ว่าขับรถถัง
อย่าบุกเพลินนะ
แสงเทียนนี่เขาตั้งป้อมคอยจังหาจังหวะ เนี่ยครับ
เกี่ยวขาได้เพเลยครับแสงเทียน ก็ต้องร้อนแบบมีหลักมีเหลี่ยมครับ แต่ว่าคิดช้าไม่ได้ครับรถถังต้องคิดเร็วทำเร็ว
ต่ำ ลงนิ่ง จากกระบี่
ทำได้แล้วครับ หมัดของรถถัง
แลกกันแล้วครับ
อ้าวคนละทีโอ้โหทำท่าขาทำท่าขาอ่อนเหมือนกันครับแสงเทียน
โอ้โหจังหวะมันพาไป
เอาคนละที วงในครับ รถถัง รถถังต่างฝ่าย
เลือดนักบูครับรถถังโดนแข้งขวาอีกแล้ว ดึงลงไปแล้วโอ้โห
อ้าว โอ้โหอยู่ข้างล่างแต่ยังมีแรงกำลังผลักต่อ หัวขมำไปทั้งคู่
ใน
โอ้ดูครับรถถังไอออกข้างหมุนหมุนออกข้างตี เอาแล้วครับเล่นกำลังแล้วครับอย่างนี้รถถัง
แทงราวนมเลยครับ โดนแข้งซ้ายเจอหมัด โดดใส่เข้าไปใหม่ ถูกไล่แขนแล้วครับ
แขนไว้ครับขึ้นคอไม่ได้
ขึ้นคอไม่ได้ก็ตียากหน่อยครับเพราะจับ
รถถังยังมีทรงเดียวครับ
มวยหัวใจดีนะครับ แต่ว่าจังหวะฝีมือของแสงเทียนนี่เลยครับจังหวะโต้กลับ ดึงลงมาแล้วเสียบ เสียบแล้วล็อกอ้าว
เอาแล้วครับซ้าย แต่เติมด้วยเข่า ไอ้ไปดอกหนึ่งแถมอีกดอกหนึ่งครับ
โอ้โห เข้มข้นเลยครับยกระดับแล้ว ยกสี่เอาแล้วครับกำปั้นมาก่อนเลยครับหมัดแข้ง มามายังก็จะลวดเลยครับรถถัง หัวใจ สู้จริงๆครับ มากไปหรือเปล่านะครับ
หัวใจแกใหญ่กว่าตับจริงๆครับทางด้านรถถัง
ดูครับ
ความพยายามเป็นเลิศ
บุกตะลุยเข้าไปครับ
ดู ตีไปตีมาดูก็แต่เล็กกว่าครับ
เราคาดว่ายกนี้จะใช้กำลังโอ้โดนไปเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ น่าจะเป็นศอกซ้ายหรือหมัดดักนะครับ มองไม่ทันครับ โอ้โหเนี่ยครับ ความที่กล้าเกินตัวนะครับอะไรเอ่ยดูนะครับ โอนศอกครับโอ้ศอกซ้าย